สวัสดีครับอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นี่ก็มันอยู่กับวีโก้ครับ 3,000 D4D ครับ ลูกค้าเข้ามาบอกว่าเบรกหมดครับ ก่อนจะชมก็กดติดตามกัน Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่ครับตอนนี้ก็หมดหนักแล้วครับเนี่ย นี่ครับ กินจนลายแล้วครับ เดี๋ยวถอดดูครับว่ามันหมด ถึงไหนครับ นี่ครับ ล่อจนถึงเหล็กเลยครับเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวนุ่ม อีกอันหนึ่งไปใส่ โอ้นี่ ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นิดนึงครับ แต่ก็ใช้ไม่จบฤดูฝนแน่ครับ นี่ครับฤดูฝนก็มันตรวจสอบเบรกดีๆนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอด จานดิสเบรกกันนะครับ แรกก็ถอดโครงก่อนครับโครงคาลิปเปอร์ครับ นะครับโครงตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถอดออกมาแบบนี้ครับ ของวีโก้มันจะถอดง่ายครับจานดิสเบรกครับเพราะว่า มันจะฝากไว้หน้าดุมนะครับ มันไม่ได้ฝากไว้หลังดุมเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ มันจะถอดง่ายนะครับ สามารถดูดออกได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น รูครับนี่ครับรูไว้ใช้ดูดนะครับ ต้องใช้น็อตเบอร์ 12นะครับในการดูดออกนะครับ นี่ครับ ใช้น็อตเบอร์ 12 เกลียว M8 ครับ เกียร์ 1.25 นะครับ ดูดได้เลยครับ ครับหลุดแล้ว มันก็จะออกมาแบบนี้เลยครับนี่ครับ นี่ก็ต้องถอดไปปรับหน้าใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นตรง ส่วนที่รอยผ้าเบรกมันกินลงไปนะครับ ส่วนนี้ต้องปรับหน้าใหม่ครับ เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกลึงครับปรับหน้าใหม่ครับ รับรองเนียนเหมือนเดิมครับ